โอเคผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอพกปีกชิไก่ชิเกยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Seven Knights ทู นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเซตของความเร็วการโจมตีกันนะครับคือเซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับซึ่งจริงๆในอนาคตมันจะมีเซตอื่นเข้ามาอีกนะครับผมรู้สึกผมจะเห็นอ่าไม่สนพลังป้องกันด้วยนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันหายังไงและมีสีแดงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในเซตนี้ก่อนนะครับก็คือเซตของเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับเมื่อใส่ห้าเซตเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะ
Okay.
เพิ่มมาเนี่ยจากสองเซตเนี่ยสิบเอ็ดใช่ไหมเพิ่มมาสี่ที่ตอนสามใช่ไหมแล้วพอห้าเซตเนี่ยระเบิดขึ้นไปอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความเร็วในการโจมตีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างยอนฮีเนี่ยก็มีความเร็วในการโจมตีแค่ เจ็ดจุดห้า เองนะครับแล้วก็เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเจ็ดกว่านะครับบางทีบางตัวก็ไม่ถึงนะครับประมาณ สามจุดเก้า เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเพิ่มเยอะมากเลยนะถือว่าเพิ่มเยอะมากเลยครับการใส่ห้าเซตแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการเพิ่มเยอะเลยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีเซตเนี้ยมันมีผลกับการ arena เรามีความเร็วในการโจมตีสูงเนี่ยเราจะเปิด skill ก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะยังไม่ได้ทำการ research นะครับเพราะว่ายังหาในส่วนของที่มันเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตีอ่ะมายังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดก่อนว่ามันเหมาะกับตัวละครแบบไหนประเภทไหนบ้างนะครับตัวละครที่เหมาะสำหรับการใส่ความเร็วการโจมตีนะครับจะเป็นตัวละครประเภท
เบื่อไหมฮะ
เอ่อ
เค็มไม่พอเนี่ย เติมเกมก็ยังแพงด้วย นี่เลยผมแนะนำจูบิโกะช็อปเติมเกมง่าย เติมเกมสะดวก แถมไม่พอราคายังถูกกว่าเติมเองอีกด้วย เปิดให้บริการมามากกว่า ห้า ปี ใช้ ไอ ดี และ password ในการเติมสะดวกปลอดภัย ฉับไวแน่นอนนะครับ บอกลาความเค็มไปเป็นเทพทันทีกับจูบิโกะช็อปหรืออยู่ด้านล่างสนใจคลิกเลย บอกว่ามาจากผม Epic Cat Guy รับสิทธิพิเศษมากมาย สนใจติดต่อด้านล่างได้เลยครับผม
เอ่อสายตีที่มี เขาเรียกไงอ่ะมันมันเป็นสายตีที่มี passive ที่สนับสนุนการโจมตีเป็นหลักนะครับก็คืออย่างเช่นยอนฮีเนี่ยยอนฮีเนี่ยมีตีหมู่สี่เมตรรอบตัวใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนความเสียหายแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอนฮีก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใส่ได้นะครับยอนฮีเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถใส่เพิ่มความเร็วการโจมตีได้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ของในส่วนของ critical เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าในส่วนของ critical กับความเร็วการโจมตีเนี่ยถ้าใส่คู่กันเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าการโจมตีทั่วไปถ้าเกิดติด critical ด้วยเนี่ยแล้วก็ความเร็วการโจมตีสูงเนี่ยติด critical ไปด้วยเนี่ยก็จะรุนแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสติด critical ของ skill ด้วยนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับตัวละครที่ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการใช้ความเร็วการโจมตีคืออะไรนะครับก็คือแบบอย่างแคลร์อย่างเงี้ยแคลร์นี่คือไม่เหมาะเลยนะครับเพราะว่า passive เนี่ยจะเป็น passive ผลักออกไปใช่ไหมแล้ว skill ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น skill แบบ เขาเรียกว่าปั่นป่วนศัตรูคล้ายๆกับยูริหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกตัวละครพวกนี้จริงๆอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นยูริเนี่ยยังได้อยู่นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ยูริตีเนี่ยความเร็วในการโจมตีก็จะได้ในส่วนของการเก็บ ultimate ไวขึ้นนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำว่าให้ใส่แบบผสมนะครับก็คือเป็นสามความเร็วการโจมตีแล้วก็ใส่สอง critical หรืออะไรอย่างงี้นะครับสำหรับพวกยูรินะแต่ในส่วนสำหรับตัวแคลร์เองเนี่ยแคลร์เองเนี่ยผมแนะนำว่านะครับอย่าไปใส่ในส่วนของ เพิ่มความเร็วการโจมตีจะดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ passive ไม่สนับสนุนเรื่องความเร็วการโจมตีนะครับแต่พวกตัวละครที่พวกตัวละครที่มี passive นะครับอย่างเพิ่มเอ่อเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะสำหรับการใส่นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าไอรีนส่วนใหญ่เนี่ยก็เน้นไปทางการโจมตี skill เป็นหลักนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเรายังไม่รู้นะครับว่าความเร็วในการโจมตีมีผลกับการออก skill ก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแนว turn-based เหมือนในภาคแรกนะครับภาคแรกเนี่ยมันเป็น turn-based ใช่ไหมความเร็วใครออกก่อนคนนั้นออก skill ก่อนถูกไหมนะครับแล้วก็วนกลับมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเปิดก่อนก็จะได้เปรียบแต่ในภาคนี้คือมันวิ่งมาชนกันนะครับความเร็วในการวิ่งและความเร็วในการโจมตีมันมีความเขาเรียกว่าไงมันมีความสัมพันธ์กันประมาณหนึ่งนะครับก็คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเรามีความเร็วในการโจมตีอย่างเดียวแล้วเราจะเปิดก่อนเสมอไปนะครับเพราะว่ามันมีความเร็วในการวิ่งอะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องทำการ research ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของไอรีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น skill นะครับแล้วก็ผมก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณใส่สามความเร็วไอ้คุณใส่ห้าความเร็วการโจมตีครับไอรีนเนี่ยไอรีนก็จะมี skill ที่เบาลงมากๆนะครับเพราะว่าไอรีนจริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันเหมาะกับการใส่ห้า critical มากกว่านะครับเพราะว่า skill สี่ skill เนี่ยก็จะได้แบบแรงแบบระเบิดระเบ้อไปเลยเลยครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็คือมันสามารถใส่ได้แต่ว่าเพราะว่าเพราะว่า passive แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วรวมๆกันเนี่ยผมคิดว่าใส่ critical ดีกว่าเพราะว่าเพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วก็ critical เนี่ยมันก็จะได้รุนแรงดีนะครับแต่สำหรับใครที่อยากใส่ผสมจริงๆก็ใส่เป็นสาม critical สองความเร็วหรือใส่สองความเร็วเอ้ยสอง critical สามความเร็วก็ได้นะครับสำหรับไอรีนนะครับอ่าพวกตัวละครที่ไม่เหมาะสำหรับการใส่อีกหนึ่งอย่างก็คือพวกตัวละครแท้งและก็ support ทั้งหลายนะครับไม่เหมาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามอย่าไปใส่นะครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าไม่มีใครเอาไปใส่หรอกเนาะนะครับอีกตัวหนึ่งที่เหมาะเนี่ยก็จะน่าจะเป็นโคเซตฟ้าแล้วก็โคเซตแดงนะครับโคเซตแดงเนี่ยผมว่าใส่เนี่ยน่าจะเหมาะมากๆเลยนะเหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวละครอย่างหมิงแดงอย่างเงี้ยหมิงแดงเงี้ยครับมี passive ในการลด ultimate ศัตรูใช่ไหมแล้วเพิ่ม ultimate ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมีความเร็วในการโจมตีสูงเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งลดแถบ ultimate ศัตรูแล้วก็เพิ่ม ultimate ตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้แบบว่าหมิงสามารถใช้ ultimate ได้โคตรไวนะครับแล้วก็ขอบเขตหกเมตรเนี่ย ulti ก็จะเก็บไวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมิงก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรที่จะใส่นะครับเออพวกอะไรประมาณนี้นะครับเซองเซอินอย่างเงี้ยใส่ได้นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมแนะนำว่าเซอินใส่ผสมดีกว่านะครับเพราะว่า มี passive ในการแบบติด critical นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะใส่เป็นสามคิสองความเร็วอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับสำหรับเซอินเพราะถ้าเกิดเราใส่ ห้า ความเร็วเลยเนี่ย critical มันจะต่ำนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้รูปแบบ critical เนี่ยมันก็จะแบบลำบากนิดนึงเนาะยูรินี่ใช้ได้นะครับความเร็วการโจมตีเพราะว่ามีเพิ่ม ultimate ตัวเอง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมิสโบเวตอย่างเงี้ยคือใส่ได้หมดเลยนะเลนก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าเลนมี passive ตรงนี้ใช่ไหมไม่สนพลังป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายๆตัวนะครับที่สามารถใส่ได้นะครับและบางตัวที่จำเป็นต้องใส่ผสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราก็ควรจะดูดีๆนะครับอย่างในส่วนของ ราเชลเองเนี่ยก็จริงๆก็สามารถที่จะใช้ความเร็วการโจมตีได้นะครับเพราะว่ามีผลตั้งตาต่อเนื่องนะก็คือจะตี combo บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ skill เอ่ออะไรอะพวก ulti ได้ไวนะครับยิ่งตีมันก็เก็บ ulti ไวใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันไม่ได้มี passive ที่จะเพิ่มความเร็วไอในการเก็บ ulti นะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องใส่แบบผสมนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกกันแหละนะครับใส่แบบผสมอ่ะน่าจะมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายได้สูงกว่านะครับเออโดยประมาณโดยประมาณนะครับแต่แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่แบบเน้นตีจริงๆอย่างเดลโลนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ควรจะใส่แบบห้าเซตไปเลยนะครับเดลโลนหมิงหรืออะไรอย่างเงี้ยใส่แบบห้าเซตไปเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาแนะนำเซตใหม่ว่าเหมาะกับตัวละครแบบไหนอะไรยังไงแค่นั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็นะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผม